สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับ มื้อนี้มาเบิ่งกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองของปีนะครับ ว่ามันสิเป็นอิหยังเกี่ยวกับของ วี อาร์ นะครับนะได้สั่งของมา เดี๋ยวให้เบิ่งตอนแกะกันเลยนะครับผม ตัดกันเลย ตัดมือเดียว อาจจะยากในจักหน้อยนะครับ มือเดียวนะครับ ของชิ้นนี้ผมก็สั่งมาจากในกลุ่มของ วี อาร์ นะครับ พี่ๆเขาแบ่งปันเนาะของมาให้ มาเบิ่งกัน โอ้ เป็นตาแกะยากเนาะ ปาดเลยครับ ปาดออก มันคือหยัง มันคือหยัง คือห่อแน่นแท้ อืม อ่า อึบอับ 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 อ้าว เห็นขาวๆแล้วครับ มันคือหยัง มันคือหยัง อืม อึบอับ อืม อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ อืม โอเค มันคือ มันคือหยัง มันคือ มันคือ เตอะมา อ่า โอเค โอเค ครบถ้วน พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือชุดดัม อาร์ม พร้อมดุมดำของ วี อาร์ นะครับผม นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ อันนี้เป็นของเสริมนะครับ เพราะว่ารถเราเป็นดิดเนาะ เราก็ต้องการอยากมีเบรกหลัง อ่า เพื่อเราขี่รถไปตลาดนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้ามาเบิ่งตอนใส่นะครับ ว่าสิสวยขึ้นหรือเปล่านะครับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม